เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นสิ่งเป็นเรียกว่าดวงดีนะ ดวงดีคำสอนท่านก็ตรงเป๊ะเลยพระพุทธเจ้า สอนให้หลุดสอนให้พ้นสอนให้เลยจากมนุษย์เลยสวรรค์เลยพ้นไปเป็นอริยเจ้าเลยอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์เลยจากพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าเลยจากพระพุทธเจ้าเป็นตถาคตเจ้าเลยจากตถาคตเป็นศาสดาเจ้ามันมีอยู่สามอย่างพวกรู้จริงรู้แน่รู้แท้ต้องจังซี่ถ้ารู้ไม่จริงรู้ไม่แน่รีบแก้ไขเพราะไปอ่านไปจำเขามาผิดหมดเลยเป็นประมาณนั้น นั่งภาวนาไม่เกิดธรรมะต้องแตกฉานด้วยจิตด้วยการภาวนาเกิดสติธรรมเกิดปัญญาธรรมเกิดศีลธรรมศีลธรรมต้องมาก่อนถ้ามีศีลตัวสมาทานเมื่อกี้เรามีศีลครบแล้ว5 ข้อเมื่อมีศีลครบแล้ว5 ข้อเป็นไงอะไรที่เราต้องการมันต้องมา เราก็ต้องไปอย่างนั้นแต่สิ่งที่เราได้กำไรหรือขาดทุนคือการกระทำของเราในปัจจุบัน ถ้าเสียพ่อเสียแม่เสียคำสอนพระเจ้ารับรองว่าไม่ขาดทุนแต่ถ้าไม่เชื่อพ่อเชื่อแม่ไม่เชื่อคำสอนพระเจ้ารับรองว่าขาดทุนย่อยยับในการเกิดครั้งนี้ คันที่ตายไปแล้วจะได้เกิดเป็นมนุษย์ปาดทุกันหาตกอยู่แอฟริกาเป็นไหน กันหาตกอยู่อินเดียเป็นไหน แล้วการเกิดเกิดยากสมมติว่ามหาสมุทรกว้างไหมกว้าง บัดนี้เฮ็ดห่วงน้อยๆทั้งนี้ บัดนี้มีเต่าตาบอดตัวนึงอยู่กลางมหาสมุทรปีหนึ่งจะโผล่ขึ้นมาครั้งเดียวเป็นไปได้ไหมห่วงน้อยๆที่เราเอาไปวางไว้ในมหาสมุทรมันถือคลื่นลมขึ้นอย่างกระซัดไปจะไม่ไปทางไหน เต่าตาบอดตัวนั้นปีหนึ่งจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำครั้งหนึ่ง บานี้เปลี่ยนไปได้ไหมถ้าเต่าตาบอดโผล่ขึ้นมาหัวน้ำแล้วห่วงตัวนั้นไปสูบหัวเต่าเด็กพอดีพอดี จะมีโอกาสไหม มันแคบมันกว้างห่วงน้อยๆนี่ป้าดมันก็จะบังเกิดกันซื้อรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถึงมีโอกาสกลัวแม่นบ่ เป็นประมาณนั้นเด้แต่ขนาดนั้นยังง่ายกว่าที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เอา ขนาดนั้นวันป้าดมันยังว่าง่ายวัน การเกิดเป็นของยากไม่ใช่ของเล่นๆไปซื้อเอามาเกิดบ่ได้เด้อที่บอกให้เอาเงินไปซื้อผู้ขายมีเงินเป็นหมื่นล้านซื้อมาเกิดเป็นมนุษย์ในเมืองไทยเนี่ยหาบ่ตัวบริษัทใดเขารับซื้อเกิดเป็นมนุษย์อีกมีจะบอก มีแต่รับซื้อโรงรับซื้อประกันไปสั่นตัวเมียนบอกนี่ธรรมดา เป็นอย่างนั้น ให้เราพิจารณาดูดีๆอาจารย์เคยย้ำอยู่ย้ำมากว่าหนึ่งบุญคุณบิดาต้องมาก่อน สิเก่งมาได้หัวได้กระซ้ำถ้าไม่บอกยังไงว่าลบหลู่บิดามารดา อาจารย์ถือมากข้อนี้ ผู้ใดว่าเขาลบบิดามารดานี่มึงสิเก่งตอนไหนมึงสิตีลังกากับบ่เงินเด้ออาจารย์ มึงไปบ่ได้พอ3 ชั่วโมงดอกตกตุ๊บจะขี้ดินนั่นละขึ้นบ่สูง <laughs> ขึ้นบ่สูง ไม่เจริญ พระพุทธเจ้าก็บ่ได้ให้เฮามาเด้เดียดเนี่ยเสียไขแขนมือหูตาจมูกลิ้นเผ้าผมเล็บฟันหมดนี่มีแต่ของบิดามารดาหมด แม้จะยากจะจนเรายังเคารพศรัทธาอยู่ยกมือใส่เก้าเท่าใส่หัวยกมือไหว้ขอพรน้ำเพิ่นแม่นบ่สิลมหายใจจากนึกถึงคุณงามความดีนึกถึงคำสอนท่านมันจะเจริญไม่วันใดก็วันหนึ่งเกิดขึ้นมาอาจารย์นั่งอยู่มีเงินเท่าไหร่ภาษาสำเงินล้านให้อาจารย์ว่าภาษา ซ้ำสีไส้ อาจารย์บางวันใช้วันละแสนก็มี หาเงินใส่บ่ได้หาอย่างละนั่งอยู่นี่ละ มีไหมเงินไม่มีเก็บแต่มีใช้เพราะอะไรบ่แม่นนี่เดี๋ยวเพราะอานิสงส์ของศีล อาจารย์สมาทานจระเทียนนี่หลังจากตื่นฮอด6 ทุ่มตื่นเมื่อตื่นขึ้นมามานั่งสมาทานภาวนาอีกแผ่เมตตา ตื่นยามไหนภาวนายามนั้น5 นาทีก็จ้างมันแล้วค่อยลงหลับต่อฝึกตัวเองจนเป็นนิจ จังสั้นเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งลมหายใจเข้าเราไม่หายใจออกตาย หนึ่งลมหายใจออกเราไม่หายใจเข้าตาย เราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าบุคคลใดนึกถึงความตายบุคคลนั้นย่อม บ่ประมาท บุคคลใดนึกถึงคุณบิดามารดาบุคคลนั้นย่อมเจริญบุคคลใดนึกถึงคำสอนพระเจ้าบุคคลนั้นทั้งเจริญทั้งก้าวหน้าพ้นจาก นรกอเวจีธรรมดาผู้ที่จะนึกถึงคำสอนพระเจ้าได้หนึ่งต้องมีคุณบิดามารดาอยู่ในใจแล้วประการที่สอง ต้องมีศีลอยู่ในใจสองประการถ้ารวมกันเมื่อเกิดเป็นทรัพย์ เป็นอริยทรัพย์ทันทีไม่ต้องไปทำงานหาเงินเนี่ยมันเมื่อยยากเทศหน่อยๆได้หลายเหมือนกับคนที่เกิดมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรไม่ลำบาก นั่งใส่แต่เงินกินบ่เหมือน พอพูดลังคนหาจนขาสัวค้างบ่ได้ซ้อจนตายถึงซื่อๆมาคือต่างกันแท้ สู่คนสู่กินข้าวภาษาสังมาตังสู่คนสู่อาบน้ำสามารถเกี่ยงลืนกัน เลือนเพราะหยังชาติที่แล้วเขาทำมาเยอะแล้ว วันนี้เขามาเห็นก่อนได้ชาตินี้ สิเป็นน้ำเขาทันหาบ่ตัว มันไม่ทัน ปาดมันก็บ่ได้เห็นอย่างมันก็สำบายใจอย่างบ่เห็นมันไปเห็นงานหยังมันสำบายเงินกับบ่เอิดใส่บ่ลำบากครับ ปะกูนั่นเนาะเฮ็ดจนมาจนตัวเศร้าเจ้าคำสมมือสมยังบ่พอใส่เอาที่หลักกับมันน่ะ อำนาจของกรรมแต่เราไม่มองดูว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ากัมมุนาวัจติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเป็นประมาณนั้น เขาบ่เสียขอนี่เขาเสียว่าอาจารย์กล้าท้าพิสูจน์เลยหาไปรถห้องมือตายหาเงิน เอาแบบบ่มีจักบาทก็ได้ครับอาจารย์ อาจารย์เสียนางยืนคือไม่จำเป็นต้องขอมองบ่ขอโยมบ่ขอ แต่ อาจารย์นางภาวนานึกถึงองค์ภาวนาอย่างเดียวมันจะเกิดไหมเดือนต่อเดือนอาจารย์บอกว่าเจ้าสิเงินเดือนเป็นแสนข่อยก็บ่ได้เงิน ถ้าคุณไม่มีศีลไม่มีความดีในใจมันจะหนีหมด ถามมึงเนี่ยบางทีอาจารย์ทดสอบมึงเอามาจากแสนมึงซื้อเลขแสนสามแสนสี่อาจารย์ก็ซื้อสุดๆทุกข์ว่าอาจารย์สมมติไม่ทุกข์บ่ทุกข์เด้ มีแต่ซอยพื้นให้รวยขึ้นตะเพื่อนตะพื้น อันนี้พิสูจน์ได้เพราะอะไรอานิสงส์ของศีลแม้จะเป็นเงินส่วนนี้แต่ มันเป็นอานิสงส์ที่ว่าบุญบารมีเก่าอาจารย์ต้องมีการเบิกทรัพย์ข้าพเจ้าขอเบิกทรัพย์ที่ทำบุญกับพระอริยะเข้าสู่กายหยาบกายละเอียดของข้าพเจ้าณบัดนี้เอาที่ละ พระสักกี่องค์จะรู้กลไกแห่งธรรมความเป็นจริง นี่คือความเป็นจริงของกลไกของธรรมพุทธเจ้า เบิกเข้าสู่กายหยาบกายหยาบกายละเอียด มันเคลื่อนเข้ามา เหมือนกับอาจารย์เบิก2 วันที่แล้วกับอาจารย์ใหญ่โทรมาสมณะเป็นยังไงผมสบายดีครับเดี๋ยวผมโอนให้ผมขอเบิกทรัพย์กับท่านอาจารย์หน่อยนะเดี๋ยวจะสวดเคลื่อนทรัพย์เขาเคลื่อนมาเลย เงิน 2,000 กลายเป็นเงิน 200,000 ก็ที่คุ้มอยู่เนี่ยเนาะแล้วว่าปีใหม่แล้วค่อยเอาหลักล้านนะสมณะเอาสิละกับเรา อันเผากับเผาอาจารย์สดๆเนี่ยไฟคักๆตามมาเดียว นั้นปล่อยน้ำมันกับเผาคือกัน ห่วยไฟก้อนสำบีเด่นเป่าใส่เลยล่ะสดๆนี่ล่ะแหมหมดอาจารย์ การเป็นคนธรรมดาเด้ถ้าบาปเยอะๆมันจะวิ่งเข้าไปนี่ใส่เข้ามาอาจารย์เป็นแผลเป็นข้อนหัวใจป๊าบเข้าไปพุ่งเข้าไปเลยเนี่ยนั่นคือบาปกรรมที่เป็นฉี่ของเศษบาปเศษกรรมมันเหลืออยู่อันนี้ไม่เชื่ออันนี้บอกคุยตรงๆถ้าคนดีมีศีลมีบุญวาสนาทำดีแล้วจะไม่ยากจน อาจารย์เสือคำสอนพ่อกับแม่อาจารย์เสือคำสอนพุทธเจ้า อยู่ประมาณนั้นวัดนี้วัดที่36ในเมืองก็สร้างจนว่าวินจนว่าถามว่าถามท่านผู้ว่าคนหมื่นมานี่มีหมองให้สร้างอยู่ว่าในจังหวัดอุดรถามปะนั้น บ่แม่นสร้างวัดเดียวคือเขาเด้สร้างวัดเดียวเขามันง่ายโพดภาษาวัดเดียวนึงเนาะ ได้มาจากไสสร้าง เขาสิมาเองดอกเทวดามีหน้าที่หาอาจารย์สร้างอย่างเดียวบ่ได้เงินกับไผพี่นะเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ของศีลเป็นประมาณนั้น แล้วตรงนี้ล่ะ ถ้าบ่มีวาสนาบารมีไม่กล้าสร้างไม่ได้ถามดูนี่บ้านเพิ่นก็อยู่น้ำมูนี่หลายคนอยู่นี่นอนพอไม่20-30 ปีนะเพราะงั้นน่ะในคักน่ะ แล้วเฝ้าอยู่เกิ้งนี่เป็น20-30 ปีเนี่ยน่ะไม่มีพระสร้างได้ บ่สร้างบ่ได้เด้ ไผมากกับสองมือล้มกึ่งไผมากกับสองมือนี้ไปที่ละองค์ไหนมากกับสร้างอาจารย์ก็เที่ยวมาตั้งปี2543ว่าเขาฟังหูบ่นอไกลเข้ามาเที่ยวมา ทำได้กี่ปี21 22 ปีเข้า ปี 2562 อาจารย์จึงขึ้นมาสร้างตรงนี้แต่ก่อนไม่มีทางรถขึ้นมาไม่มีถนน เป็นป่าเลย ย่างบิณฑบาตไปกลับจากกิโล13 กิโลถามไทยบ้านกระบงเป็น พาหมูลงไปมืดๆเนี่ยงูกันหลายๆไม่ได้สนใจกับงูเพราะว่าสภาวะจิตมันก็เป็นวัยรุ่นอายุ30 กว่าปีนี่คือไม่คือกล้านะศรัทธากล้าไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นไม่ได้สนเรามีศีลเตรียมตัวเป็นพระกลัวอะไรตายก็ช่างหัวมันสิ โทรศัพท์ของมีสมัยก่อนหาบ่ตัวอันบักก็ยังเคยเงินเจ็ดบักบัวแม่บัก80,000แม่บักบัวแม่บักใหญ่ๆแม่ฮัลโหลจวด อยู่ของตำรวจบัดนี้อาจารย์ถ้ามีปัญญาซื้อบัดนี้เอาพระมุขณะเดินธุดงค์ขึ้นมานี่ ไปบิณฑบาตแต่ว่าถ้าถามเรื่องหวยน่ะตอนนั้นให้หวยคนยากแล้วก็ไม่รับเงินด้วยกำลังสร้างบารมีอยู่ถ้าอ้าปากออกไปนี่บ้านหนองแซงนี่ ก็จะว่าไปเมื่อนี้หวยออกมันบ่ไปบิณฑบาตบางมื้อเช้ามันบ่ บอกกันบอกว่ายายเขาที่ถามพระอาจารย์เป็นไงน้องอาจารย์ใดวัดดอย ถ้าวัดดอยก็พระอาจารย์โปรดเนี่ยเด้อมันมีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำ ห่วยมีเงินจาก36 บาทบ่เพิ่นสิว่าซั่นเด้คันสมมุติว่า จังมันออกวัด336กันบ่บิณฑบาตมาหลังลงไปอีกเด้เอาไม้ค้านไปพร้อม อันบ่แม่นหยังเด้ อันปลากระป๋องก็ใช้เท่าละ2 แผง ส่วนที่อ้อมบ้านเป็นกิโลนะบ้านหนองแซงนะอย่าลืมนะข้าวสารก็ใช้เท่าละ2 กิโล มันบ่มีรถขึ้นมาหาบขึ้นมาที่ละบาดเนี่ย ขาลงไปเนี่ยมันสบายแต่ว่าขาขึ้นมาหาบที่ละขึ้นเขาเขาป้าน่ะ คือเอาที่ละมันสิซ้ำไหนอาจารย์ว่าโอ้บินเครื่องบ้านบินเครื่องบ้านก็ว่านิมนต์แล้วก็น้อยหามหนีเขาว่าเมียมคักบ่นี่ สัวสิมุมบ้านน่ะมันคักกว่าแพ้เขาได้3 รถปิกอัพพุ่นน่ะตายบ่อาจารย์สงวนปานนี้ว่าอาจารย์สมบัติหัวสั่นอาจารย์สมบัติเราก็ขึ้นมาเป็นเจ้าวาดปี2543องค์ณปัจจุบัน บารมีเราหลายเติบเด้ถนนเส้นนี้ได้เพราะอาจารย์สมบัติ ผู้น้อยนี่เหลืออยู่เพราะอาจารย์สมบัติเป็นสั้นเด้ใครบ่มีเราเฝ้า วัดตรงนี้อาจารย์ก็ไม่เหลือ บ่ได้สร้างตรงนี้เด้ เราน่ะเป็นผู้มีบุญคุณ นับถือเราคล้ายๆกับพี่ชาย เราแน่นอนอยู่ ถนนเส้นนี้เราก็สร้างขึ้นมากับพ่อใหญ่ โอ้อาจารย์มาเก่งอยู่เด้ถามว่ามีเงินบ่เราบ่มีเงินเด้ แต่โยมมีศรัทธาสร้างขึ้นมาเพื่ออย่างในอนาคตตรงนี้มันจะเป็นที่มหาบุญจังหลวงลุงทำไมหลวงลุงอาจารย์เจ้าที่ผู้ยาอูน เบิ่งที่ล่ะอาจารย์ได้บุญหลายได้หลายบ่หลายผู้ใดขี่รถขึ้นไปจังผู้ยาอูนอาจารย์ได้บุญเพราะหยังอาจารย์เฮ็ดถนนตั้งแต่ขึ้นไปฮอดลานทำตั้งถึงผลภาษา ผู้ใดผ่านเข้าไปที่อาจารย์ก็ได้บุญแบบเสียนอนจิตเนี่ย <laughs> มันจึงบารมีหลายเพราะว่าเฮ็ดถนนขึ้นไปตั้งผู้ยาอูนเด้ หลวงลุงอยู่เอาเด้อบัดนี้ผู้ขาที่ไปก่อน ออกบ้านเป็น <laughs> เป็นประมาณนั้นเลยเมื่อกับเรามานั่งตรงนี้ เสียผู้ใดปู่อาจารย์สงวน กับทีมงาน เรามานั่งนี้เสียบุญให้อาจารย์แล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับบุญให้เราแม่นบอก ศาลาตรงนี้ใครสร้างอาจารย์แบกปูนแบกหินมากับพ่อใหญ่ต้องเสียบุญให้อาจารย์นี่เด้ทิศนี้อาจารย์นี่เขาก็จะว่าทิศนี้โดยปริยาย <laughs> อยู่ซื่อๆกับเป็นหนี้อาจารย์เขาจะบอกแต่มหาบุญนั้นเกิดมาก แล้วทีนี้นี่ เป็นอย่างอาจารย์ยังเทศวันนี้ก็เพื่อว่าหนึ่ง มันได้อานิสงส์หลายกว่าเฮาสิสวดข้ามปีข้ามปีเฮาบ่จำเป็นอย่างมากมายพอถึงเวลาสวดแค่10 นาทีมันก็ข้ามได้ แต่ว่าข้ามจากนรกข้ามจากสัตว์เดรัจฉานข้ามจากเปรตอสุรกายภพชาตินี้มันข้ามยาก เพิ่นจึงว่าสิ่งที่ข้ามได้ก็คือธรรมะพระพุทธเจ้า คือศีลเท่านั้น คันอยากสุข มันก็ต้องทุกข์เพราะอย่างไร้ศีลขาดธรรม ถ้าบ่มีศีลค้ำมันก็รวยบ่ได้ ถ้าอยากเกิดบุญถ้ามีศีลก็เกิดบุญบ่ได้เป็นประมาณนั้น เขาต้องจำหนักก่อนนี้ บิดามารดาเนี่ยต่อไปจะอาศัยใครต้องอาศัยบุตรธิดา ถ้าบุตรธิดาไม่เชื่อคำสอนพระเจ้าว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพ่อกับเมียตายฟรี เป็นสั้นเนี่ย ตายฟรียังไงมันบ่เข้าวัดมันบ่หูจักบุญบ่ทำบุญหาพ่อหาแม่ ทำอย่างเดี๋ยวตายแล้วกลับมาทำบุญได้ไหมหาบ่ตัวสิกลับมาทำบุญได้อีกวัดในเมียงผีมีอยู่บ่ เกิดที่ไหน ให้ผีตั้งนะโมเบิ่งก็จังอาจารย์ว่านมันสิฮู้จักนะโมอยู่บ่ หาบ่ตัวปานนั้นไปไหว้กันอ้อมจึงจะว่าไหว้จอมปลวกจะไหว้หลักกิโลโอ้กูเงินหลายไปพ่อแม่ตั้งโจโกอยู่บ้านมันบ่ไหวอาจารย์ว่าโอ้มันคือฉลาดคักแต่คนสมัยใหม่นี่หลักกิโลตั้งอยู่ตะด่วนหัวตะพากันไปไหว้หอหมดไหว้บูชาเนาะ ป๊าดเขาเอาไว้ให้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จังไหนจะไปบูชาหลักกิโลอาจารย์บ้านน่ะ คนก็แตกยาบยาบไปเด้อบัดนี้ซ้อ มันขังกว่าพระ <laughs> มันขังกว่าคนธรรมดาอาจารย์มาแม่บ่ธรรมดา นั่นคือความเชื่อที่ผิด ผิดเพราะหยังเพราะว่า มันทำมาบ่ได้เข้าสู่ใจคนเด้เข้าใจบ่ บ่ได้เข้าสู่ใจวันนี้อาจจะน่ารำคาญวันหน้าอาจจะบอกว่าโอ้เขาไปหาอาจารย์หาบ่ตัวที่พ่อเพิ่นบัด วันนี้โอกาสดีนะนานๆเจอกันครั้งหนึ่งแต่ขันมื้ออื่นมาหาเบา อีกจะฮอดกลางเดือนหน้าจังสิพ่อเพิ่นมาบุ อาจารย์สงวนไม่ใช่ธรรมดา อย่าว่าหลวงปู่สวงเก่งอาจารย์อาจจะเก่งกว่าหลวงปู่สวงก็ได้เพราะเราเป็นผู้สอนให้ โยมสิมาที่พุ่นขี่รถสวนลงไปพุ่นว่าเจ้าที่โทษหรือบ่ได้เงือดเลยเนี่ยปิดโทรศัพท์พร้อม พ่อแม่เราก็ตายแล้วผู้บวชให้ เราช่วยพ่อแม่เราพ้นจากนรกภูมินั่นแหละเหลือแต่ตัวเราแค่นั้นเองคนอื่นเป็นใครบุพกรรมของเขาเราไม่เกี่ยว เขาบ่เกี่ยวเด้ ให้เขาซอยตัวเขาอย่างเจ็บให้เจ้าผู้อื่นซอยมันจะเป็นในอัตโยตโนนาโถพระพุทธเจ้าคุณบอกสั้นเด้ เพราะว่าเพ่แว่ไม่เสียผู้อื่นซอยหาบ่ตัว เอาเจ้าของมือตีนก็ดีขาก็ดีทุกอย่างก็ดีหมดทำไมไม่ช่วยตัวเองแสดงว่าเขาขี้คร้านใช่ไหมหนุ่ม พระพุทธเจ้าว่าช่วยตัวเองสิ ผลซอยผู้ใดบ่ได้คำสอนมันก็บอกอยู่แต่ว่าอยากรวยเดี๋ยวก่อนอยากรวยไปหาตัวเขารวยรวยสัวข้าวเราที่เขาอยู่ในสังตีเมียนว่าล่ะ ไปโกงเขาดีๆเป็นหยังขันอยากรวยหาบ่ตัวสัวเขาเสียได้มาตัวละบาทเมียนว่าใช่ไหมหนุ่ม อยากได้ต้องได้นะมาด้วยความบริสุทธิ์มันจึงภูมิใจไปตัวไปต้มไปกดไปโกงเข้ามามันไม่ภูมิใจเป็นมันทุกคนที่เข้ามานี่มันจะอยู่ในคอมของอาจารย์หมด พาดาวเทียมขึ้นเนี่ย เขาสอบประวัติเรียบร้อยปุ๊บเขาล็อกไว้เลย ที่เขามาในเกินอาจารย์เนี่ยเรียบร้อยถามผู้นั่งถามบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้จักดีถามทุกคนที่มาใกล้เขาจะรู้เลยประวัติความเป็นมาคนนี้เป็นยังไงเขารู้จักหมดอาจารย์ว่าทุกอย่างเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกอย่างดีหมดพร้อมหมด ในของตำรวจกันก็จะตัดออกปุ๊บเลย ให้โอกาสเขา คนที่ดีเขาเพิ่มดีให้อีกเนี่ยเป็นธรรมดาอาจารย์เนี่ยว่าโอ้ คนดีก็หายากแท้ปะคนบ่ดีไม่เคยจังหาง่ายแต่อาจารย์ว่า มามามาไปกินเหล้าน้ำกันเพิ่นว่าสั่น มันคือง่ายคือเอื้อนกันไงผัดเมียเอื้อนมาเถ่ามาทำงานหือข่อยสิข้านฟาด ขันยามเมาแล้วผัดนอนบัดน่ะมันคือบ่ไปนอนน้ำกวดเรามันก็ไปนอนน้ำเมียอยู่แต่อาจารย์ว่าน่ะฟาดก็สิเอื้อนง่ายเนาะเป็นตัวใจแม่หนุ่ม หรือเอาน้ำเขาอยู่ <laughs> อาจารย์ว่าซื่อๆดอก คุยเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา บ่แม่นว่าผู้ใดเด้อ จะดีหรือชั่วก็คนเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่ว่าบุพกรรมเขานั้นจะให้โอกาสเขาแก้ตัวไหมประมาณนั้นเด้ การเขาพยายามพันสมาทานศีลเสมอเสมอก่อนนอนมันไม่ได้เสียเงินจากบาทอาจารย์ว่าถามทางช่องดูสิ เขาหายใจได้เพราะอะไรลูกศิษย์อาจารย์ก็เยอะอีกหลายๆคนพูดนั่งอยู่ทั้งผุน6 ล้านถามดูเขาทำอะไรอาจารย์ให้คาถาอะไรไปก็ถึงได้ เพราะเป็นพี่น้องอาจารย์เนี่ยได้เหรออาจารย์เอื้อนบ่หาบ่ตัวจะไปเอื้อนของคน ของอาจารย์ก็เสกได้คือกันแม่เหมือนแม่อ่อนซ้อนอยู่บ่ เห็นว่าก็เห็นว่าห้างที่เสกนั้นได้อยู่เด้อเห็นว่า บ่ได้ตั้งนะโมเด้อแต่ว่าผมบางหมดยังเสกบ่ได้เลย <laughs> เมียเปียเรียนคือกันแต่ว่าเสกหน่อยๆคาถาบ่ได้ตั้งนะโมซื่อๆมันก็เลยว่าเสกบ่ไหวเลย ทางช่องก็ติใครแน่เนาะทางช่องเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งอาจารย์เตือนไว้ว่าเฮาพ่อของดีแล้ว พ่อของดีเนี่ย ของดีในหนึ่งศาสนาพุทธเฮาได้พบได้พ่อเกิดในเมืองไทยเกิดใน เรียกว่าปกครองแบบประชาธิปไตย เดี๋ยวมีหนำซ้ำฟังคำสอนพุทธเจ้าปัดโธในโจกโลกฟ้ามีประเทศเดียวนี่ไหม อาจารย์ว่าน่ะมีประเทศเดียวด้วยในโลกเหนียวนะ ที่เหลืออยู่ที่เป็นปกครองแบบพระพุทธโอ้ยอย่าให้ว่าเถอะเว้ย แต่ว่าประเทศใดมันเคลื่อนประเทศเฮาก็หิไปเนี่ยฉะนั้นแล้วอาจารย์ได้ว่าเจริญไม่เจริญอาจารย์เฮ็ดให้เห็น ทำให้อยู่ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้ได้ จากไม่มีอะไรทะเลบัวแดงกลางน้ำก็เป็นอาจารย์สั่งนอกตามสายของแท้เลยล่ะ ขณะว่าได้เหยียบขี้ดินยังสั่งได้ อยู่กุมภาวา เรามองเจริญก็สั่งได้มองว่าเจริญก็สั่งได้ บัดนี้อย่าว่าทางช่องเมาจริงเนี่ย เบิ่งอาจารย์เขาที่ อย่าว่าแอดผันแอดไก่น้อยเว้าเก่งเบิ่งครูบาเขาเว้าเก่งบ่ อันนี้บ่ทันได้เครื่องนี่กุนเชียงซื่อๆบ่ทันเอาอีหลี เมียน บัดนี้อันนั้นเสกเสียเดียวนี่ถือว่าบุญเก่าหลาย คนอื่นทำไม่ได้ ขอให้เรามีความตั้งใจ หนึ่งต้องมีบุญของพ่อแม่บิดามารดาอยู่ในใจ สอง ต้องมีศีลอยู่ในใจสามต้องเชื่อคำสอนศาสนาพระพุทธเจ้าสามประการมีอยู่ในใจนี่เฮ็ดหยังก็ดีดีหมดทุกอย่างเด้อเข้าใจว่าอันนี้มันจะทุ่มหรือบุใกล้สิฮอดเข้าดาวหรอไป
ว่าจะ3 ทุ่ม
แสดงว่าเว่าชั่วโมงครึ่งนี่บ่ท่านได้ไปใส่มาใส่โอ้ยอ่อนซ้อนสัตว์อะไรอะไรอะไรดูท่านั่งดิบ่ไม่ปั่นแห้งป่วยวะ เราไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะลงอยู่อาจารย์ก็ปวดขาขึ้นกันบ่แม่นนึกถึงศีลอสู่แดนอริยเจ้าทันทีนะโสดาปัจจุยังมีโรคกดหลงอยู่ ยังตัดกิเลสไม่ได้แต่พยายามหมั่นสมาทานศีลตลอดนั่นคือโสดาปัตติผลยังละสังโยชน์ไม่ได้สกิทาคามีละสังโยชน์ได้2 ข้ออนาคามีละสังโยชน์ได้6 ข้อพระอรหันต์ละสังโยชน์คือตัดกิเลสได้หมดแล้ว แต่ยังเป็นพระพุทธเจ้ามาต้องใช้กรรมหมดก่อนพระอรหันต์ถึงเป็นพระอรหันต์แล้วยังไม่จำเป็นต้องหมดกรรม ยังไม่จำเป็นต้องเหมือนอย่างพระโมคคัลลา สร้างกรรมกับบิดามารดานะ แต่ว่าเป็นมนุษย์เป็นพระอรหันต์ บ่เหมือนกรรมไปทางไหนโดยกรรมเก่าโจรกับน้ำตีน้ำขาไปเข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าว่าเธอต้องใช้สังขารของเธอกายหยาบของเธอนี่ใช้หนี้กรรมก่อนจึงจะเข้าพระนิพพานได้ประมาณนั้น ก็เลยนี้ละมิดใช้ฤทธิ์เนรมิตสังขารนั่งอยู่ตรงโขดหินโจรก็นำมาตีมาขาร่างกายสังขารมุนแดกแดกว่าตายแล้วใช่นี่กรรมทั้งหมดแล้วเพราะอะไรหลงเมีย เพราะว่าแม่ย่ากับลูกไผ่มันก็ถือกันนี่เป็นประมาณนั้น เมียก็เรียกว่ากูสิเลี้ยงมันยังโดนสัญญาควงหูควงตากูเฮ็ดกูลำบาก บ่ถือหูถือตาเลยใส่กวน ล่อยาไปขา ให้ผัวใส่เกียนไปฮอดกลางป่าเอาเมียใส่กระสอบไว้ ออกกลอุบายว่าโจรมาสิมาปล้นมาฆ่าทำท่าเอาไม้ตีเคาะน้ำเกียนน้ำยังเกิดตีแม่อยู่แน่เลยอย่าเฮ็ดแม่ขออย่าเฮ็ดแม่ก่อยผู้ลูกด้วยความห่วงแม่แม่นบ่ล่ะว่าผู้อ่อนผู้แม่ด้วยความห่วงลูกก็เรียกว่าห่วงลูกเป็นไหนย่านลูกตายย่านลูกได้รับอันตรายจากโจร บัดนี้บ่ฮู้ว่ากลอุบายของลูกเด้ ว่าโอ้ยลูกเอ้ยหนีไปสอนบ่ห่วงแม่แม่เฒ่าแล้ว ลูกก็ลากหมอจนว่าแม่ตายแต่ ผัวบาปบ่โมคคัลลาบาปอยู่แต่บาปใช้ทางกายคือเอาไม้เอาค้อนตีเด้ตีแม่แต่ว่าจิตใจไม่มีเจตนาจะทำอย่างนั้นคนที่บาปที่สุดคือเมียคือลูกสะใภ้ จะได้ใช่นี่ทางกายหยาบอันนี้ก็ของจริงแล้วอีกอย่างประการหนึ่งเด้อ ถึงแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วแต่เข้าสู่นิพพานไม่ได้เพราะ เศษกรรมน้อยๆน่ะ อาจารย์ก็ถามชาวพุทธอยู่ว่า ทำไมพระเจ้าถึงเข้านิพพานที่กลางป่าทำไมไม่เข้าที่เมืองของบิดาตัวเองที่เป็นเมืองหลวงเป็นวังคนอยู่ในวัง พระเจ้าตอบว่ามันเข้าไม่ได้ถ้าเข้าได้ที่นั่นเราก็จะไปเข้าเรามีเหตุผล พอจะเข้านิพพานใช่ไหมอานนท์ประคองเลย ประคองพระเจ้าไปป่าเป็นขึ้นไปมหัน อดีตชาติก่อนจะเป็นพระเจ้าเป็นพ่อค้าโง่พ่อค้าควายมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีทุกอย่าง เดี๋ยวที่นี่อานนท์เนี่ยเป็นพี่ชายพระพุทธเจ้าเป็นน้องชายพ่อข้าโง่พ่อข้าควายพี่กับน้องไปเมื่อมันแดดฮ้อนไล่งัวควายไปใกล้หนองน้ำไล่งัวควายไปลงน้อยหนองน้ำเมื่อลงในหนองน้ำงัวควายบัดในน้ำมันมีสิงสารสัตว์อยู่ปิงกับมันมักงัวมักควายจะแหลกบ่ลงนอนน้ำมีบ่เขาก็เห็นปิงกว่างัวกว่าควายเขาบ่ เคยไล่น้ำกว่าขึ้นมาถึงก็ไม่มีปิงกัดงัวกับควายเหมือนขึ้นมามันโกงหอยตกต้นอยู่ ด้วยพระพุทธเจ้าก็เลยว่าตอนสมัยเป็นพ่อกลางก็เอาไม้ไปเคลียร์ปิงออกจากงัวจากควายจากของเราเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นปุถุชนอยู่ หักกิ่งไม้มาสองกิ่ง ขึงพืชใส่ขีดดินทรายเป็นไงบ้างตายที่ละปิงบ่ฮู้ว่ากรรมทั้งหนาสิมีจริงบ่คือเราในปัจจุบันเราไม่เห็นเราไม่เชื่อเพราะเราจะไม่เห็นเพราะว่าบารมียังไม่ถึงขั้นนั้น เขาก็เฮ็ดไปนี่ไปใส่ยุกตัวนี้กับฟาดเปียเลยสินะมึงยิมปลาตัวนี้กับงมอาหารตันโอชะลุยอย่างเดียวสินะไม่ว่ากันเจ้าบัดนี้พระพุทธเจ้าเมื่อสำเร็จพระพุทธเจ้ามาในยุคหลังๆต่อมาถึงการถึงเวลาสั่งบารมีมาครบแล้วเป็นไงจะเข้านิพพานบานี้ปิงที่มันอยู่ในน้ำเพราะมันขึ้นนั่งโคตรถือพระพุทธเจ้าเอาไม้ขึงไว้เป็นไหน ขาดน้ำ กรรมนั้นบันดาลในพระเจ้าก็หายน้ำ เนี่ยไปจะเห็นแต่เป็นแอ่งน้ำแอ่งน้ำน้ำหลุมน้ำบ่ออนุกันแลนไปย่างไปไปหอดบ่อน้ำแห้งเป็นขี้ตม ตั้ง3 ครั้งพระเจ้าเลยก็พิจารณาโดยเคยขายยันเราใช้กรรมตัวนี้หมดแล้วอานนท์พาเราไปที่นู่นที่นู่นมองไหนมองพ้นขึงปีนจากอดีตชาติกรรมนี่หน่อยสักนั้นเนี่ยเขานิพพานมาได้แล้วเป็นไงต้นจิกกับต้นหางสองต้นกิ่งที่ปักกิ่งเกิดเป็นต้นจิกกับต้นรังสองต้นต้นจิกกับต้นหางเขาเนี่ย เพิ่นจังเข้าไปเขานิพพานใส่หนีปิงเนี่ยนั่นจังเขานิพพานได้บ่แม่นว่าพระเจ้าขึ้นจังไปเขานิพพานก็เป็นสวรรค์เราก็ขึ้นไม่ใช่สวรรค์คนเข้านิพพานคือตายประมาณนั้นเด้บ่แม่นว่าห่วยเพิ่นบ่ย่านยุ่งย่านอยู่แต่ว่ามันเข้าบ่ได้ต้องใส่หนีเขาเป็นว่ากรรมมุนาวัตติเดโกที่อาจารย์ขึ้นไปตั้งที่แรกเนี่ยว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมีอำนาจในความเป็นมนุษย์เดี๋ยวที่นะที่ตั้งใจไม่ตั้งใจก็ดีวันนี้เราจะไม่เห็นแต่เขาเบิ่งชีวิตเขาอยากได้อย่างมันบ่ได้จังใจ มีแล้วเข้าเดียวก็หมดไป ชีวิตไม่มีความสุขบ่แม่นกรรมสิแม่นหยังคิดเอาคักคักคักอยากหัว อาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ไม่เชื่อเรื่องกรรมบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์อาจารย์บ่บวชโดดปานนี้ดอกบ่ได้เอาผ้าเหลืองมาหากินดอกอาจารย์ไม่ได้สนใจมังหัน ทำยังไงบิดามารดาเราก็ตายสักวันหนึ่งอาจารย์นั่งรับตากับกูตายเดี๋ยวดวงจิตวิญญาณกูได้ไหมเห็นอย่างไม่พี่ไม่หนุ่มไม่มี แล้วพ่อแม่ที่เราเลี้ยงเรามา ท่านต้องอาศัยเราเกื้อเราจะเกื้อกูลสิ่งไหนจะข้ามภพข้ามชาติไปได้เงินวัตถุส่วนนี้ถ้าเราทำไม่เป็น เปลี่ยนเป็นบุญเรียกเป็นอริยทรัพย์ เป็นอริยทรัพย์ไม่ได้มันข้ามภพข้ามชาติไม่ได้ถ้าเป็นอริยทรัพย์ได้มันจะข้ามภพข้ามชาติได้เป็นประมาณนั้น เพราะมันยังถึงวันที่หนึ่ง อริยทรัพย์แต่ชาติที่แล้วก็สร้างไว้ อาจารย์สงวนก็มาถืออาจารย์มาซื้อมาซื้อคือการออกว่าออกยูทูบเลยอยากได้บ่อยากได้แต่ที่ว่าจะไปซอยพวกอื่น ถือบ่ได้เพราะอย่างนั้น กันถือเขาจะเฮเดี๋ยวมัน ไม่ใช่อะไรหรอกคือมันยังไม่ถึงการถึงเวลาจะได้ส่วนอื่นแทนแล้วโยมที่เขาได้โชคใหญ่เราก็ยินดีกับเขาสักวันหนึ่งเราอาจจะได้โชคใหญ่เหมือนเขาอาจจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งอาจจะหนึ่งบ่ป่วยบ่ไข้บ่เจ็บเป็นโรคร้ายประการที่สองเมื่อจากหนี้จากสินประการที่สามอาจจะมีโชคหลักแสนหลักหลายๆแสนหลักหมื่นหลักหลายหมื่นตลอด เป็นประมาณนั้นประการที่สี่หน้าที่การงานก็ติดขัดไม่ติดขัดประการที่ห้าลูกผัวก็ว่ายากว่ง่าย ให้กลายเป็นดีกลับเนื้อกลับจากก็หัวเป็นหางให้กลับให้กลายเป็นดีประมาณนั้น สิ่งเหล่านั้นถ้าไม่ชัดถ้าไม่เป็นเพราะคุณงามความดีแล้วเราจะเอาอะไรเนี่ยพวกมนุษย์อีกไม่นานเราก็ตายแล้ว ไม้ใกล้ฝั่งมีแล้วยังอยากอยู่ได้อีกสวรรค์ต้องลงไปทิ้งฝั่งไว้ให้วังเวง บ่มีผู้ใดอยู่ข้ามโค้งกับพันไม่แก่ก็ตายได้ บ่จะเปลี่ยนต้องว่าท่าเท่าจังตายบ่แม่นเด้หาบ่ตัวแล้วเสียออกมาบ่ทันได้ใส่ผ้าอ้อมอยู่ตายซะในท้องก็มีเรียบร้อย อายุมาน้อยเป็นธรรมดาเด้ ทรัพย์สมบัตินอกกายเมื่อตายจากเหมือนเศษกากเศษผงอย่าสงสัยถึงร่ำรวยหลายล้านประการใดเมื่อสิ้นใจตายจากก็ยากจน ขนาดเมียนอนกันหักกันกะคักตายแล้วเอาคนเมียสิถามหาบ่กับผัวตาย คือว่าไปนอนในโรงน้ำกันคือหักกันอะไรเนี่ยตายเมื่อเดี๋ยวตายทันทีเนาะย่านเลยบัดนี้แต่กี้นอนน้ำกันว่าย่านกันเนี่ย เมียนบ่ เพราะว่าผัวตายปั๊บนี่มาตาสั่ง คือบ่ไปนอนน้ำกันหักกันหลายน่ะเบื่อจะนอนเราตายซะผีตัวนั้นเมียนบ่ตายข้าวเดียวเป็นผีแล้วบ่มาเป็นผัวได้ป่ะเนี่ยอาจารย์ว่าโอ้ยมนุษย์เลยจะดอกคือนอนน้ำกันมา20-30 ปีวะสิ้นลมเป็นประเทศตายเราเป็นผีเลยก็สร้างเราเลยบัดนี่ โอ้ยตายนี่หรือว่ารักกันใช่ไหม สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดน้ำกันกินหยังก็กินน้ำกัน พ้นกันไป เมียนว่ามีแต่บอกปัดโธมันตัวเขาครับที่จริงแล้วน่ะเราเป็นผีเด็กหมดทุกคนจะไหนว่าสั้น เบิ่งดูผีมีกระดูกวะ เกิด มีไหมหนุ่ม ผีมีกระดูกนะ แต่ว่าวิญญาณไม่มีกระดูก ต้องเข้าใจ ทีนี้เขาเป็นผีดิบ เขาก็มีกระดูกคือกันกับมัน เข้าใจบ่ ผ่าเนื้อผ่าหนังไปเบิ่ง เห็นกระดูกบ่ บัดนี้เห็นโครงกระดูกย่านๆ เฮานี่เห็นคักกว่าเขา เข้าใจมาครบทุกชิ้นเลย เขาเป็นผีดิบย่างได้พร้อม แต่ว่าผีเก๊กเขาในหนังก็เฮ็ดคือว่า เต้นคงอยู่คงอยู่ โอ้ย กับมึงว่าจะเต้นกับมึงติดไฟแดงเนี่ยเมีย การเต้นในเมืองไทยบ่โดนเนี่ย โดนสิเหยียบคอมัน มันบ่มีหม่องหลีกเนาะ อันนี้ผีเจ้าเนี่ยบ่ทันสมัย เต้นไปทั่วทีปทั่วแดน ส่วนสิเลี้ยวได้เมีย โอ้ย บ่ปานรถเบรกแตกกับฉัน บ่ทา แต่ผีในเมืองไทยเด้ อัดองค์เดียวมันก็เข้าได้ฮอด 10 กว่าพุ้นเด้ บ่มีอั้นเด้ อาจารย์ว่า โอ้ ผู้หนึ่งน่ะบ่ทันสมัย ผู้หนึ่งน่ะปัญญาอ่อน อาจารย์บ่ผสมประกอบจักเม็ด เอา ตอนนี้อาจารย์ก็อวยพรให้พักเที่ยง โอ้ บ่แม่นพักเที่ยง <laughs> พักเบรกซะก่อน พักชั่วโมง ไปซิมข้าวหลามไปเพิ่นแน่ เพิ่นพยายามดอก เพิ่นเอิ้นลูกค้าแล้ว <laughs> พ่อใหญ่เจ้าเตรียมข้าวหลามเจ้าไว้ไป โอ้ พอแล้วเราผมหัวละ เตรียมพร้อมว่าซั่น ไปพักอยู่ก่อน แล้วจะมาสวดเทื่อเดียวแล้วเลยบัดนี้ ลุก